ทริปสุดท้ายนะคะสำหรับวันหยุดพักผ่อน วันหยุดนี้นะคะ ก็คือมากราบนมัสการสรีระสังขารของ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆ นี่คือเบื้องหน้าที่เห็นนะคะ เนื่องจากมาตอนจะประมาณ6 โมงเย็น จริงๆก็ปิดประมาณ6 โมงครึ่งนะคะ ก็ จะไม่มีใครแล้ว นะคะ ซึ่งสรีระสังขารของท่านนะคะ ปีงวดที่แล้วนะคะ มีคนบอกว่าให้หวยถูก ได้รางวัลที่1ไป มีคุณยายมากระซิบนะคะ บอกว่าไม่มีเงินทำบุญหาคุณพ่อคุณแม่ ทีนี้ก็ได้ยินเสียงผู้ชายไปกระซิบข้างหูว่า286 คุณยายเขาก็เลย ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้มา2ใบ คุณยายมีความเชื่อว่าเสียงที่มากระซิบข้างหูณคราวที่แล้วก็คือเสียงกระซิบของหลวงปู่สวง ซึ่งท่านเมตตาเพื่อให้มีเงินมาทำบุญ หาบิดามารดาบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ดูเอานะคะเพื่อนๆ เป็นโอกาสดี ก็กราบขอพรผ่านโซเชียลด้วยกันนะคะ ขอเมตตาบารมีของหลวงปู่ มอบให้ ข้าพเจ้าแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยเทอญ สาธุ
มาจากไหนครับ โอ้ผมมาจากสระแก้วอดกลับแล้วเราวาระวัดปิด
นี่นะคะ คือบริเวณด้านในนะคะ ของ สรีระหลวงปู่ก็ มีทางเข้านะคะ ปกติถ้ามาตอนกลางวันที่คนเยอะๆนะคะ จะไม่มีโอกาส ขนาดนี้เลย ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินลอดหนึ่งรอบนะคะ เพื่อถวายความเคารพให้กับหลวงปู่นะคะ ก็ เดินตามมาด้วยกันนะคะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสัมมา ภควตาธัมโมสันทิทิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติ นะโมภควโต สาวกสัง
โอ้
ปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกลนิโยจลังปุญญเขตังโลกาสาติ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
ติดแล้วติดแล้ว
นี่คือสรีระของหลวงปู่นะคะ ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียน มีข้าวหลามผ้าขาวถวายหลวงปู่
มันน่าจะ